Mà xuống ca mà mắc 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 mắt mắt Mà mắt mắt mà มาสุงพอแม่พี่น้องเฮาและผู้ถมเงี้นเอาเขากูเกาะกูเจ้ากัะนเนาะมาสุงตั้งสินค้ามาสุงกูเกาะก,กูกคนค่ะมาสุงแต่ก่อฮักแต่ก่อฮักหักกูเกาะค่ะมาสุงค่ะนะนี่นเป็นอันนี้เป็นหมักผ้านะหมักผ้าขาข้าวบ้าหมักผ้าในเกาลูก หมักผักเกา,าลูกแล้วก็อันนี้เป็นผักหมี่ค่ะผักหมี่ผักหมี่ค่ะก็เอามาเกาลูกเนาะ มีก็เก้าลุกหมักผ้าก็เก้าลุกฮะหมักผ้าก็เก้าลุกพักหมีก็เก้าลุกฮะพักหมีในเป็นห้องโหเนะพักหมีในเก้าโหนะมีแดีงอันนี้มีแดงค่ัเนี่ยมีแลงมันไม่เป็นมีแดงคัเนี่ยมีเลีง ในก็อะไรด้วยในก็ไหละเต๋ออะครัางดีน้หมักผ่าก็เก้าลุกพักมีก็เก้าลุก 9, ฮ่าพัฟมีเก้าโหอืมกำกำลุกจิดๆเนาะเออเนี่ย อันนี้นะพรดีมันพรดีมันนะแข็มทนนะพรดีแข็มทนอันอนั้นพรดีมันแข็มทนครับพรดีมันแข็มทน,น,มนขาหมากาักผ้าเกาลุกพักมีมีในะี่โดยไรเป็นมีเลี้ยงแม่เลยครับนะ,ะนะโดยไรเป็นชีนี่ครับเดียวครับชีต้องเป็นชีนี่ครับนะ พักหมีเนะี่ยเราลยเป็นสีในค่ะนะเพิ่นห้องว่าพักหมีหกกำเนี่ยฮะมันมันมันต้องเป็นอันหน,น่ะเออนะต้องกัต้องกยัยจังกัจงกใจแหละค่ะเนาะพักมหมีเก,กาอัน,นมัะมัะพะเกาอันเนาะเมื่อเดี๋ยวนี้มีแปดชิปก็คาเดราต์วะ <c oughs> นำหน้าแปดชิปก็ก <c oughs> นำหน้าก็ไม่ใช่นำขึ้นมอาอย่างไรกัน นำขึ้นนำขึ้นอะนะแปดสิบไปะได้เก้าสิบอะนะแปดสิบพอกอะแปดสิบอกแปเจอะเกนาข่าวล,ล,ลีข่าวลีมาได้เป็นวันดีเป็นวันหักกันตก็หักกันนะอันนี้เอาอมัดอนไดหักกันในปาเน้นนันนะกกัน,น,กนปาเน,น้อแ ปถมได้เลยก้าสิบกะเก้อย่เก้าสิเจ้าเกเจเจ้าเก้าสเก้าเจ้อยหนึ่งาโลเต็ม้อยอ่ะกนไม้เต็มปากอ่ะเต็มปากอ่ะปากปลายอ่ะคมอ๋อครัมาสุงค่ะมาสูงเปรมพิน้องเขาพอนดีอันเฮ็ดเจ้งลุงเสียเฮ็ดน นะก็ช right, ื son, boy, room, room. Son, ่อป้านคำจะไหนคะน่ะป้านเนี่ยถือเป็นป้านคำแข้มแข้มแห่เนี้ยชื่อป้านคำเห่ก็ชื่อหมักพาเห่ก็ชื่อพักหมีเห่พักหมีเนี่ยจะได้เป็นเจ้าไหนคะน่ะลัดนี่พักพักหมีเนี่ยจะได้เป็นเจ้ากำกำไหนคะน่ะพักหมีเนี่ยเป็นเจ้ากำกำนะครัอันในในเอาไว้ตีหัวนอนครับเอาไว้ตีหัวนอนเพราะว่าเ้านอนเหนือกูคาเออลุงเแฉย นะปอศะเนี่ยหนปอปศะเมืองดีเข้านอนเนือกูเนี่ยก็เอาไวนนนนนา้เนือกูตีนอนชูตีหัวนอนนั่นน่ะนะเอาไว้ตีกูตีนอนตีหัวนอนตีกูเนือกูก็เนี่ยเพราะว่าปอศะเข้านอนตีปืนแก่คัดเนี่ยไว้จับเฉลิมนโวเจ้านั่นน่ะนะไว้ตีมอนหัวชูเจ้านั่นน่ะนะไว้ตีมอนหัวชูเจ้าไว้ตั้งหัวนอนนะไว้ตั้งหัวนอนอืม มังเมื่อเมปีกไก่เนี่ยมังกั้มนี่ยลูออกสารรัฐเนี่ยเย้ำได้เอาหางมันเนี่ยนี่มีเกย์เฮเกย์เนี่ยเสร็จเตรียมเตรียมบานนะเกย์เฮบานหนึง่งนะแล้วก็เฮ้เจังไหนไว้ไว้ที่หัวนอนนะไว้ที่หัวนอนผ่อหัวนอนมันพอนดีแข้มน,นะคะเนี่ยพอนดีมันเนี่ยเพราะเราเอาไว้ที่หัวนอนเนี่ยหนำปัดหนึ่งเนี่ยนอนรับหรือนคะครับ นำปันหนึ่งเนี่ยที่หนึ่งเนี่ยนั่นรับดีนะครับมือหัวกับเป็นอีหยงกันนะมือหัวเป็นอีหยงกันอ่นาในแต่เป็นตัวทบเนาะเป็นตัวทบก็สลา,าต่สาาอสลายเสลาต่อสลา,าสืบลัดกันอ่าเมืนน่อไหนขก็คุกจะร,ระไลปพอเมย์ปีน้องเข้าได้ก็เขาอ่าพอเพิร์นอ่นนำรับนะพอเพิร์นอ่นนำรับเฮจจะไหนไปตีหัวนอนเนี่ยนั่นรับดีนะ เยาก็ลาบหลีนะครนะหนึ่งนอนลับหลีสองหลาบหลีนะสองหลาบหลีหนึ่งนนอนลับหลีสองหลับสปากาหลีในะปอบเผือยตัวก่อนที่ฮันาจูงเลยนะนตับลัดน้ำอ่ะองหลีเนี่ยอุบน้ำนะจำไดวเลยว่าเพอใครหู้า ใจเต้ห้าพอแฉมืองรีวาในแ่มเต้เเห้าในเฮ็ดด้วยกําเดียวละฮัลโหลนอนรับหรีนะ่ะพอมีตีวัยเนี่ยไว้เกือบพอมีตีวัยพะว่าตีวัยมีค่าเออตีวัยมันมีก็ไวกันได้แก่แหละนะไว้มีหมักพาให้ดังพักมีนะะนเนี่ยใช้น้ำปั่นคั่ให้ไหนนะมาไว้ตีหุ่นนอนนะ่ะหนึ่งนอนรับหลีสองรับหลีนะ นอนหับหีหลับหลีนะเลยสองไลท์เลยสองลาย,าย,ลาย,ายนะคำนี้ข้อที่สนะข้อที่สเออยกอันนี้ยาวไจบไปจบไปมาอันอ่าข้อที่สมครับข้อที่สาข้อที่ส,สนพักมีนี่นะพักมีน diễn dù chẳng này. chịu nhìn mình thấy nhìn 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 này. nhìn đạt thành nhìn này, nè nhìn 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 แล้วก,ก็หลับหลีนะหลับสะปะกาหลีแล้วก็นอนหลับดีนะครับคนของเขาในปอนนอนหลับหลีก็ป้ายวนก็จึนเฉลอออกอ๊อกก็จึนเฉลอตั้งเฮ็ดก็นาการต่างงานก็เข้มเด็ดกูเมียวค่ะบเพราะอะไรนอนหลับหลีอันนี้น,นอนหลับหลีนะครับเนี่ยนะหมักพ้าให้ทั้งพักมีไว้ทีหัวนอนกันนะอันนี้นพอนี้ได้นอนหลับหลีนะคำนี้ไม่ได้ไม่ไกลเต็มยืนอยู่คำนี้นยืนเดียวกะเอาไว้ที่หัวนอนค่ะบผมไม่พี่น้องเขา เอาไว้ที่หัวนอนไผยหัวนอนมันนะไว้ในกูตีนอนก็ไรไว้ไวที่หัวนอนเขาก็ไะไรเพอนอนที่ปื้นก็นไว้ที่หมอนหัวน่ะไว้เร่หัวนอนพักมีตัง้งหมาะให้ฉันได้ปั่นคำให้หน่อนะอารมณ์นอนรับลีน่ะยากกว่าราบลีค่ะรับลีรับลีมดีก็จำตัวเลยนะใจหันเลยอืมไหนนะอันอน,นี้ไปกัน กำไนเป็นแทงรองค่ะนะม่กลนี่ยาวกาค่ะกํานขัดเดรัดในแท่งมิลอันนี้อันนี้แช่น้ำน้ำนะแช่น้ำน้ำอันนี้ลองลองอยนใหญ่ก่อันเนี้อันนี้นะแช่น้ำน้ำพัทถมได้ลรว่าอนใใหญ่มากก็คือพักมีน่โหนึงค่ะเนาะพักมีน่ก็การโดไก้เปลี่ยนพักมีนีนกําๆเจ้าไหนคะน่ะพักหมีเพราะพักมีเพรมันกําม่มันมันแห้งค่ะพักมีนกํๆเจ้าไหนคะนะพักมีนี่กําๆให้นะ พักมีเน่กรรกให้ไหนเอานเอาเอามาผ่าให้สีิคค่ะเอามาผาให้สินะผ่าให้สี่ิพราะผาก็ตาหนึ่งชิกนะตาหนึงชิกเอาจำเกลือกินมดนหมดค่ะนะเอาจำเกอก็เกี่ยวกินมดมดอะ่ะต,ตัดชิกนเนี่ยเพราะวะ่าพระผ่าพาผางแต่ละสี่ชิเนาะให้สี่ชิ và phải là này ta nâng sĩ này trăm cử năm năm nè áo đuôi cử heo có kín nhé, kêu kín ngâm đều khác nè Có kêu kín kín năm nè dễ bị kín kêu ẩn ẩn kêu kêu léo léo hay léo nó hơn nè mi hề đang phát mỉ này kêu ẩn ẩn kêu léo léo à kín năm nè kêu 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 léo léo kêu ẩn ẩn bó kêu léo léo này quay quay ừ lai lai ขนะึ้นลงนะคอลอยๆนะเหตุนั้นอยู่แทง30มชนเน็นะอยู่แทง30มนเน็ตแทง30มเนตป่นกวอยยาวี่จังไกลกินน้ำนะปลาคขกินน้ำพราคขกินน้ำกป็ป้องหึงกว่าป่น30มปเแล้วจังไกลกินนำ้ำนะอันนี้เป็นอียานะเป็นอียา เป็นยายะกะวัดค่ะเป็นยายะกะวัดวัดอันเปลี่ยนตัวเดียวนี่แหละเปลี่ยนเปลี่ยนโกกนะันนั่นนี่นะหมังก็เนี่ยสังวาหุว่าเปลี่ยนเอาไหนก็กินนะเ,นเนนนนนนพกกรดดกินเพรกินยอกเมื่อเมื่อไหนกินเมื่อพูดกับตรวจด้วยกัดแชะเชยด้วยแหละขึ้นกับแชะเชยด้วยยอกกะเนหายกะค่ะยอกกะอันอันจับมาหายกะค่ะ กัดกัดเชกับเนาค่ะนะคะกัดเจเชกับเนานะคะเนาะอันเนี้จังว่าอันเนี้อายเยย์เลยนะเชฟเป็นน้ำน้ำก็พักมีในมิกุตินะก้อยหนังเราเป็นพักมีจ้านเนีค่ะพักมี่กำกำเนี่ยนะพักมีจ้าเนี่ยผักเฮชิปผักนะผักเชชิเชชิชิชตัดชิกเนี่ยเขาก็เอาจำเกือเกินเขาใส่พักไงจำเกือน้ำน้ำ ตั้งเกิดตั้งพามี่ก็กินกินเกี้ยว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 กินก็เดียวพอกินน้อยอย่าไปกินน้ำอยู่แค่นั้นนะปองป่นให้หมอกสามสิบนาทีกว่าตั้งปุ่นนะจังก็ไปกินน้ำเพอเห็ุไหนก็เพราะว่าเปลี่ยนในก็แทงเมื่อแทงแทงเมือพกมากัดกัดแจชเช่ด้วยขึ้นน่ะมันหายกะเจอยอกกาหายกะกวยกะเพราะว่าอัมเปียนเป็นสังฆะเป็นยอกกาชังฆะเออหนึ่งแค่นี้ พราะนั้นก็อ่าเป็นช้งนะก้นติ่มเป็นช้างอ่าเป็นยอกาช้งก็กินไดไรคะเพราะกินชําเพราะว่าก้นตีอ่าเป็นใช้ได้กินเลยใช่ไหมเป็นอียาเฮกังค่ะเป็นอียาเฮกังอ่าเป็นอียาเออพอเขาห่อมเป็นช้างนะห่อมเป็นช้างห่ามียอกกาช้งเขาก็กินอะไรค่ะเอาตั้งปอกมาเฮก็นะพอะเขามียอกาางเขาก็ปอกมใเ้ก็ ผาให้สิผักนะตาอันสามผักสามิคนะเอาไว้แต่ชิกนี่เขาจำจำเกือให้เกี้ยวเกี้ยวกินนะเกี้ยวกินเกี้ยวอ่อนๆเกี้ยวเรียลๆเกี้ยวหึงหึงยก่ยหญ่ไปกินน้ำนะอย่าไปกินน้ำเกี้ยวให้เหีไก่เพรเกี้ยวอ่อนดีเดียในไกอื่นนองกันนะข้อเฮีอยู่ทางเฮมอกสามเนดสามมเน็สามิบาเน็มันเน็เป็นสามิปเพราคยกินน้ำก็เพราะกินน้ำทำใจได้กินน้ำๆนะ กินให้เชงปอกก๊อกแก้วในเชงสองก๊อกเลยนะพราะกินน้าก็กินน้ำน้ำนะกินน้าให้ันต้อล่างลงก่อนในในชบในคอในหลอดตะกรหลอดนั่นนะเลือล่างก่พราะกินน้ไหนก็พถึงได้สามสิบเ็ดสามสิบไปก็กินน้ำน้ำน้ำนะเพราะเป็นอันขวดอันเปิ้เฮทขายนั่นนะเพราะเป็นเตาเปิ้ลเฮดขายนั่งกินให้เชิงเตาแต่ว่าเพราะเป็นก๊อกแก้วก็หมกสองก๊อกนี่สองก๊อกเต็มเต็ม กินน้ำน้ำน้ำนะเหตุในก็อันนี้ก็เป็นยาดีค่ะนะเป็นยาดีคะ่ะอันนีลนะน้ลองที่สองนะครับนะครับลองที่สามนะลองที่สามลองที่สามนี่เด้ออ่ำอ่ำอ่ำเจออ่ำเป็นย่อการชังนะก้นติ่มเป็นยอนะ่อ,ยอการชังเอ่อมีอย่อการชังค่ะก้นติ่มมีย่อการชังนั่นนะอันที่ข้อที่สามนี่เด้อ พักหมีน่นคะผักหมี่นนึ่งโหนะหนึ่งโนะหนโด้เลยอำนั้นก็ผักก็เลยนะผักก็เลยเพราะว่าปอกพักหมียนะ่าในผักหมีนะ่นเราเป็นผักหมีกำกำจะไหนนะเพราะปอกย่าในก็ผักนะช่วยเชช่ยเชอนอกเลยวแล้ว,ลวนะนอกเล้วๆล้วแล้วก็ พอใชยเช็ดๆน็อกแล้วๆคุดแล้วๆอ่ะนี่ยอุกๆอ่อนๆอ่ะมันจะงีน้ำพิษนะนะเห็นั่นเฮาก็เอาน้ำพึ่งมาใส่นะพอน้ำพึ่งมาใส่ก็น็อกๆๆอ่ะอันนี้น่กินก่อนเลยนะกินก่อนเลยอันนี้ซ้ำเป็นยาเหมือนเ้ขากินกับผีนั่นนะครับนะเอาวโรเป็นยา กึ่งกลางมีแห้งมากกำเดียวนะในกาคัมเตะเนาะเป็นยายกึ่งกลางมีแห้ง <c oughs> ตัวเจอในก็ตัวเจอในก็เบาทงทงให้สว่างสวงเชื่อมเชื่อมากกำเดียวค่ะอืมเป็นใจในากาคัมเตะเนาะสว่างสว่างเชื่อมเชื่อมามีเอ็นมีแห้งมากกำเดียวนะเออนี่กาพักมีหออ่ำใจนะพักมีเลี้ยงในพันดีก็ตงุงฉ่าเมาตัางเปียมีสามเมลค่ะเนาะสามลองเมื่อไก่คอที่หนึงน่งในก็เอาไว้หัวนอน ตั้งพักมีตั้งหมักพาไว้ที่หัวนอนเป็นยานอนรับหลีค่ะเนาะนะเมียวที่สองนะเมียวที่สองซ้ำผ่าเฮ็ดสี่ซิกตัดซิกหนึ่งนี่เอามัดนุกเฉก,กเกอร์ก็จำเกอร์ก็กินเกี่ยวอ,อ่อ,อนๆนะเกี่ยวเรียวๆเขาก็อื่นกินก้อยใหญ่ไปกินนำ้ำโปองป่งปงกนกอดเฮมอกสามชิปนาทีเงาจังไก่กินนำ้นำนำ้ำน้ำในเมียวที่สองเมียวที่สามซ้ำก้นอัน อยู่ดีกินหวานเอ่อผพ้ก็ได้กินได้กูก็เปลีย่ยนยอกาก็กินได้อําเป็นยอกาก็กินไดนะ้น่ะพักผีได้ไเบี่ยงนะกินกับเขาอะไรลูลกลูกชายยังกินกูว่านั่นแหละนะนะอ่ามิลที่สามทาพักพักผีเนะี่ยหนึ่งผักหนกะวัวโง่ในม,มังกก็ต้องก,ก,ก,กินได้นะผักปอกเลยวก็ช้อเชื้อเชื้อขึ้นแล้วแล้วน็อกแล้วแล้วตำแล้วแล้วให้เหมือนให้อุกเม แล้วก็ป้องนอกอ่อนเดียวในอันน้ำพึ่งมาใส่จ่องนะนกน้ำพึ่งให้กินอันในสัมอารมชดชื่นกับกําไตกัปพวงมาชดชื่นชดชื่นเอออารมวอลตูวอลคิงนาะตูเกี่ยวใจเกี่ยวมีเอ็นมีแห้งไงน,น,นี่มีกนันไนครับผมม่พี่น้องเ,ออเขาอ่าป้อมป้องใจก็โทรมาถามานะป้อมป้องใจก็โทรมาถามเอะไรลายลาอ่ะลาย หยอยใหญ่หอยแย้มมันกันป้อมปองใจก็ทุ่มมาถามอะไรข้าจือว่าลุงชะเมืองดีค่ะเอามาหลัดปมมีพี่น้องเขาค่ะเอาเป็นตั้งดูให้ชูเจ้าเลยเอาเจ้าตื้อเป็นพันดีค่ะนะเนาะอ่าเพราะว่าชูเจ้าถ่อมให้ลายเก๊ก็ดหันว่าเป็นพันดีในเกาะแช่ปันไตก้อนน้ำนำค่ะนะแช่กับปันไตก้อนน้ำนำนะมันก็ดีเตะค่ะอันคามาตาราตรานนะมาชงค้าปมมีพี่น้องเขากูกกอกูคนค่ะย้อนชูให้กูกกอกกูเจ้าผุดถ่อมยิน กูเจ้ากูก็ฮาได้อยู่ดีกินวันให้การขึ้นอย่ามาสุงอยู่ดีกินวันก็เย็นช้ำฉะรดเพลทลถหยันเพชรกลางหยันกลางกูก็กูคนเสรมกะย้อนให้ชูเจ้ากูก็อยู่ดีมีเงินห่างดีกึกปืนกูก็กูคนข้าหักกันนำนำพร้อมกันนำนำใจกัมคะมาสุงขะ